ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ วันนี้นุ่นจะมาสอนวิธีการทาปากให้เป๊ะถึง 3 วิธีนะคะ แล้วก็จะมา review ลิปมันตัวใหม่ด้วยนะคะ ที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นุ่นนะ ซึ่งเราก็มีลิปมันใหม่ถึง 3 กลิ่นดังนี้นะคะ นี่ คือนุ่นเนี่ยเป็นคนชอบทาลิปมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบำรุงปากนะทาลิปมันเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปากจะแห้งแล้วไม่สวยนะคะ บวกกับลูกเพจเนี่ยชอบทักว่าพี่นุ่นปากแห้งทาลิปมันเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ แบรนด์ก็เลยใจดีนะคะ ส่งมาให้เรานะ เราก็เลยจะมา review กันนะคะ ซึ่งลิปมันตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมี shea butter นะคะ แล้วก็น้ำมันอื่นๆที่มีประโยชน์อีก 9 ชนิดเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องปากแตกเพราะขาดความชุ่มชื้นอีกเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เขายังบอกว่าไม่มีพาราเบนด้วยนะคะนี่ paraben free ด้านข้างนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะ จะทาเยอะแค่ไหนนะ ก็กินเข้าไปเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอันตรายนะ แต่ว่า เขาเอาไว้ทาเนาะ เด็กๆที่ดูอย่ากินนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นุ่นจะใช้เป็นสีนี้เลยนะคะ Berry Blossom นะ สีชมพูนะคะ จะเป็นกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่นะ อ่ะ มาลองดูดีกว่า หอมมาก หอมเหมือนขนมเลยนะ เนื้อเนี่ยจะเป็นลิปบางเบานะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ทาแล้วไม่เหนอะหนะนะ บวกกับ packaging เนี่ยน่ารักมากๆด้วยนะคะ ที่เขาส่งมาให้นุ่นเนี่ยมี 3 กลิ่นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด 6 กลิ่นนะคะ ก็จะมีกลิ่น Berry Blossom อันนี้ที่นุ่นทาไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมีวานิลามิ้นท์อันนี้ก็ต้องลองเพราะว่านุ่นชอบกลิ่นวานิลามากๆนะคะ แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่น Milky Banana นะ โห ชื่อกลิ่นเนี่ยน่ากินมากนะคะ นมกล้วยไปอีกนะ เราก็มาเริ่มการสอนทาลิปกันดีกว่าเนาะ มาดูกันเลยดีกว่า โอเค หลังจากที่เราทาลิปมันทิ้งไว้จนปากชุ่มชื้นแล้วนะคะ เราก็จะซับออกด้วยทิชชู่นะ โดยวิธีซับเนี่ยก็จะมี 2 วิธีนะคะ ถ้าเราอยากให้คงความมันของลิปมันเอาไว้เนี่ย เราโปะไปแค่นี้ แล้วก็เอามือลูด ไม่ได้พูดอะไรพูดมั่ว <laughs> นะ ก็จะเหลือความมันอยู่บน ริมฝีปากบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้เหลือความมันอยู่บนริมฝีปากเลยนะคะ ก็ใช้วิธีการเม้มแบบนี้ ก็จะไม่เหลือความมันบนริมฝีปากเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้ลิป liquid matte ที่เขาฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบบอกว่าเวลาที่ทาลิป matte แล้วมันชอบร่อนเป็นแผ่น หรือว่ามันไม่ได้ matte ขนาดนั้น มันไม่ได้ทนขนาดนั้น ชอบลอกเป็นขุย อาจจะเป็นเพราะว่าเราทาลิปมันลงไปก่อนแล้วเราซับ แล้วมันยังเหลือความชุ่มชื้นอยู่นะคะ มันจะทำให้ลิป liquid ของเราเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซับลิปมันออกก่อนให้หมดนะคะ ไม่ให้มีความมันหลงเหลือเนี่ยจะช่วยทำให้ลิป liquid ของเราเนี่ยทำประสิทธิภาพได้เต็มที่นะคะ แล้วก็เกาะปริงอยู่บนปากของเราไป 24 ชั่วโมงนะ โอเค เราสอนวิธีการลบลิปมันออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอน เทคนิคแรกนะคะ ที่นุ่นจะสอนในการทาลิปกลอสให้ดูมีมิตินะคะ ง่ายมากๆเลยนะ เราก็ต้องเตรียมดินสอเขียนขอบปากนะคะ หรือว่า ลิป matte ที่สีใกล้เคียงกับกลอสที่เราจะทานะคะ หรือว่าเข้มกว่านิดหน่อยได้นะ โอเค ส่วนเทคนิคนะคะที่นุ่นจะทาก็คือการทารอบริมฝีปากของเรานะคะ เพื่อกำหนดรูปทรงของปากของเรา ถ้าใครอยากดูแบบปากเบิ่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทาเลยออกมาได้นะคะ ทาเลยขอบปากออกมาได้เล็กน้อย แต่ว่าอย่าเยอะเกินไป เพราะว่า มันจะดูตุ๋ยบวมเกินนะ หลังจากที่ทารอบขอบปากเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเน้นตรงกลางปากนิดนึงนะคะ ด้วยการขีดเป็นเส้นลงมา ทั้งปากบนแล้วก็ปากล่างเลยนะคะ ต่อด้วยการทาลิปกลอสลงไปนะคะ การทาลิปกลอสให้ไม่เหนียวเหนอะหนะมากเนี่ย เราทาแค่บริเวณกึ่งกลางปากก็พอนะคะ ปากก็จะดูแบบอวบอิ่มมีมิติ ต่อมานะคะ นุ่นจะสอนวิธีการทาปากให้ดูอวบอิ่มเซ็กซี่นะ โดยการวัดปากให้มันสมดุลกันนะคะ วิธีการนะคะ เริ่มจากการวัดจากจุดกระจับปากนะคะ มาจนถึงด้านล่าง กระจับปากอีกข้างหนึ่งนะคะ ขีดเส้นเป็นเส้นไขว้เลย แบบนี้ หลังจากนั้นก็ อีกข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็วัดจากด้านบนนะคะ กับด้านล่างแล้วขีดเป็นเส้นตรงลงมาทั้งสองข้างเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็วัดเส้น ด้านบนสองข้างนี้นะคะ ให้ตรงกับด้านล่าง จากปลายเส้นนี้มาจนถึงเส้นนี้จะเป็นเส้นตรง แล้วค่อยโค้ง หลังจากนั้นเราก็ทาลิปสติกที่ ตามรอยที่เราได้กำหนดเอาไว้เลยนะคะ โอเค ส่วนเทคนิคสุดท้ายนะคะ ก็คือเทคนิคการทาลิปให้ติดทนทาน 24 ชั่วโมงเลย วิธีการก็คือนะคะ หาสี ดินสอเขียนขอบปากกับดินสอกับลิปที่สีใกล้เคียงกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะทาดินสอเขียนขอบปากลงไปทั่วริมฝีปากก่อนเลยนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งฝุ่นแป้งพับอะไรก็ได้เลยนะ กดลง ทาทับลงไปทั่วบริเวณที่เราทา ดินสอเขียนขอบปากไปเมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นค่อยทาทับตามด้วยลิป สีที่เราเตรียมไว้นะคะ โอเค เรามาลองดูดีกว่าว่านางจะอยู่ทนขนาดไหนนะ ก็คือไม่ออกนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว ปากมันก็จะเป็นสีนี้ไปตลอดทั้งวันนะคะ แม้จะกินอะไรก็ตาม หมดแค่นี้นะคะ เป็นไงบ้างเป๊ะไหมล่ะสำหรับเทคนิคต่างๆนานาของนุ่นนะคะ ที่นุ่นขุดเอามาบอกเล่าให้ฟังกันนะคะ ปิดท้ายด้วยการขายของนิดนึงนะคะ เขาอุตส่าห์ส่งมาให้แล้วนะ เดี๋ยวเสียเที่ยวนะคะ ก็คือตัวนี้ลิปมันจุ๊บจุ๊บนะคะ by Dr. Toby อันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วมี 6 สีนะ แต่ว่าที่นุ่นมีอยู่ในครอบครองเนี่ยก็คือ 3 สีนี้นะคะ ขอ confirm เลยว่าหอมทุกสีนะคะ ราคา 189 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆไป 2 ปีเลยนะคะ กว่าจะหมดอายุนะคะ ก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะ โอเค แค่นี้นะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้และได้ประโยชน์ไปนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย